เฮ้ทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทัวร์น่านนะครับที่ในเมืองก่อนแล้วก็อาจจะออกไปปัวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องพักวันนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ อะไรนะวัด พระธาตุแช่แห้งนะฮะที่แรกเลยอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละจากตรงนี้ประมาณ3 โลพร้อมยัง ไป ถนนคนเดินเลยนะ เป็นตลาดนะครับตรงนี้ โอ้โห แม่น้ำนี่แดงมากเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระที่วัดพระธาตุแช่แห้งก่อนนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
<laughs> อ๋อสวัสดีเจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุ แช่แห้ง ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไป เดินตะลอนตะลอนทัวร์ก่อน
นี่ให้ดูภาพบรรยากาศในวัดนะครับ เป็นยังไงนี่ ดูสิมีตรงไหนที่เราสามารถทำบุญได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน รู้สึกว่าต้องเดินเข้าไปข้างในนู่นน่ะ ในเขาเรียกว่าอะไร ในเจดีย์เหรอ
ใช่ เหมือนเป็นเจดีย์อ่ะ
มันเจดีย์เนาะ
นี่ไงทำบุญ
ทำบุญได้สายสี
ทำบุญได้สี
อันนี้ทำอะไรคะ ไม้ค้ำ
ไม้ค้ำไม้ค้ำสลีค้ำโพ
สลี เดี๋ยวเรา เข้าไป ชมเจดีย์นะครับ ข้างในวัด ด้านนี้เลย เสร็จจากที่วัดแล้ว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่
ไปหาดศพยาวใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปหาดศพยาวนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ ผมก็ไม่เคยไป
นี่ก็ไม่เคยไป
<laughs> มันเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันนะครับ พอดีแบบหาแบบ เจอแบบเขารีวิวกัน ก็เลยแบบอยากไปดูให้เห็นกับตานะครับว่าเป็นยังไง ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อะไรหาดศพยาวไปเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับ จากตรงนี้ประมาณ 20 กิโลเท่านั้นเองนะฮะในบ้านไหวไหม เดี๋ยวจากหาดศพยาวเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเข้าที่พักของเรานะครับ ชื่อไออุ่นวิวนะฮะ จะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ถ้าเข้าที่พักเร็วมีเวลาก็อาจจะพาไปเที่ยวในปัวต่ออีกนิดนึงนะ แล้วพรุ่งนี้ครับผมก็จะพาเที่ยวแถวแถวเชียงกลางแถวแถวปัวอะไรแถวนี้นะครับ เก็บให้ครบเลย จากรอบอื่นๆที่มาที่เรายังไม่เคยไปอะไรเงี้ยเราจะไปให้หมดเลยนะฮะ ไปลุยกัน เนี่ยครับจากวัดเขาให้เลี้ยวไปทางสันติสุขนะ วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ก็จากตรงนี้ 19 โลเท่านั้นเองนะฮะ ตื่นเต้นไปอีกแบบนึงนะครับ ที่แบบไม่เคยมาเลยนะ สถานที่ที่ไม่เคยมาของจังหวัดน่านนะ เย็นมากครับทุกคนตรงนี้ มันให้เลี้ยวมาทางนี้ทุกคน โอ้โหแม่น้ำน่านนี่แบบน้ำแดงเหมือนกันนะเนี่ย อ้วนมาครับอยากขี่ตามแมปเนี่ย <laughs> ระวังหลุมนะคอยขับช้าๆ2 โลเลี้ยวขวา โอ้ยขึ้นเขาด้วย ได้เปล่าได้แหละส่งหน่อยเผื่อแบบเขาไม่มีกำลัง ตรงนี้เหรอที่เขาเรียกหาดศพยาวงั้นเดี๋ยวหาที่จอดก่อน ทำไมมันล้างวะ
ไม่มีน้ำมั้ง
ถูไถผจญภัย
ต้วมต้วม ต้วมต้วมกว่า
เดี๋ยวขอลงไปดูก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาปิดหรือเปล่า ที่นี่หาดศพยาวนะครับเดี๋ยวขอลองไปดูแป๊บหนึ่ง ลงไปดูหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง อ๋อมันจะมีซุ้มให้นั่ง อ๋อซุ้มมันต้องแบบต้องจองนะ ลองลงไปดูสิ คือตอนนี้มันไม่มีซุ้มแล้วครับเนี่ย แสดงว่าแต่ก่อนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วอะ ไม่มีซุ้มให้นั่งแล้วครับ ถูกปิดไปแล้วอะตรงเนี้ย อันนี้ไม่รู้ว่า น้ำน่านหรือเปล่า ก็สรุปไม่มีอะไรครับทุกคนเรา หลงเข้ามาเฉยเลยอะ แล้วทางเข้าก็แบบป่าๆหน่อย ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเข้าที่พักดีกว่าตอนนี้มันก็เริ่มแบบบ่ายๆแก่ๆแล้วเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างนี้ที่ห้องพักนะครับแล้วก็ค่อยออกมาหาที่เที่ยวที่ปัวอีกทีหนึ่งนะครับ ไป เดินทางไปที่ปัวกัน ไปครับเดินทางไปปัวดีกว่า นึกว่าจะมีอะไรวะโถมันปิดไปแล้ว เซ็งเลยไม่ได้ศึกษาสถานที่แต่มากับถูไถครั้งแรกครับต้องเจออย่างนี้ทุกคนนะ <laughs> แต่ผมว่ามันก็ได้ประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะอย่างน้อยเราก็มาศึกษาธรรมชาติเส้นทาง ชุมชนชาวบ้านเขานะครับ อุ้ยไกลไกล <laughs> โอเคตอนนี้มาออกถนนใหญ่ละ เส้นหลักนะครับโอ้หลงในป่าอยู่นาน <laughs> โอเคเดี๋ยวจากนี้อีก50กิโลนะครับก็ถึงอำเภอปัวเลยนะครับแล้วก็ถึงที่พักเราเลย วันนี้ต้องยกให้แม่บ้านเลยนะแม่บ้านมาฝึกวิชาที่นี่นะฮะ <laughs> นี่โอ้โหสวยงามมาก นี่ค่ะตอนนี้เราถึงปัวนะครับเมืองเล็กๆในน่าน ตรงนี้ก็เป็นประตูขึ้น ดอยภูคา บ่อเกลือสปันนะครับ เดี๋ยวที่พักเราน่าจะลงไปอีกนิดนึง ที่พักเราชื่อไออุ่นวิวนะครับ รู้สึกจะติดนาด้วยนะ นี่นะครับก็เป็นทางเข้าที่พักบ้านเราอ๋ออันนี้ก็ซ่อมได้ นี่ทุ่งนา เฮ้ยอยากจอดถ่ายมุมเนี่ยเดี๋ยวเย็นๆค่อยมาจอดถ่าย ม่อนปัว ตูบนา กินลมชมวิว เฮ้ยมีตลาดสดด้วย ของกินเต็มเลย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ครับ เจ้าของเอง เออถามว่าไง ชื่อกิติทัศน์อะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เอาอย่างไร
นี่ครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่พักของเรานะครับ ชื่อว่า ไออุ่นวิวนะครับ อยู่ที่อำเภอปัว จังหวัดน่านนะ สวยงามทุกคนสวยงาม มีน้ำไหลผ่านอีกแล้วเหมือนที่ไอ้นี่เลยนะบาบงเปียง คือที่นี่จะมี รู้สึกจะเป็นสองแบบนะ เป็นแบบห้องๆแล้วก็เป็นแบบหลังๆ ส่วนเราได้แบบหลังๆมานะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไง ตอนนี้บรรยากาศตรงเนี้ยสวยมาก รู้สึกว่าจะสามารถเดินลงไปตรงคันนาได้เหมือนกันนะ อันนี้ข้างๆนะครับ นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะครับตรงนี้แต่น้ำมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะแต่ว่า ถามว่ามันสวยไหมมันก็ โอเคนะ ตรงนั้นชื่ออะไรไม่รู้อะสวยเหมือนกันนะ ขอเดินชมนานหน่อย มันจะคนละ feel กับที่ป่าบงเปียงนะ แต่ป่าบงเปียงนี่อากาศเย็นมากแต่ว่าไม่ถึงกับหนาวนะ บรรยากาศนี่แบบโรแมนติกนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยมีน้ำไหลตลอด ชอบอะ มันเป็นอะไรที่แบบ มัน สดชื่นนะทุกคน เนี่ยมีเสียงน้ำไหลตลอดเลย น้ำไม่เย็นมาก น้ำ อุณหภูมิปกติ เจ๋งดี อันนี้นะเป็นฝั่งโซนแบบเป็นห้องพัก มาดูฝั่งบ้านกัน อยู่ตรงข้ามกันเลย นี่มาดู ทางเข้านะครับ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆ ไปดูโซนบ้านเรานะครับ ไหลไปนู่นเลยไม่รู้ไปไหน เข้ามาก็จะลายล้อมด้วยต้นไม้นะครับ นี่ผมชอบอันนี้มากเลย ล้างมือได้โอ้โห แจ๋ว ตรงนี้ก็เป็น ส่วนกลางนะครับ ดูสิ ไม่มีน้ำแข็ง ลองกองสามารถทานได้เมื่อกี้ลุงบอกนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า อ๋อ อันนี้เป็นห้องของคนอื่นครับถอยก่อน <laughs> นึกว่าเป็นแบบนั่งชานอะไรอย่างนี้ เป็นห้องของคนอื่นเขา มี Wi-Fi ให้มีบาร์ให้นะ เป็นลองกอง คือบรรยากาศจะอบอุ่นนิดนึงนะตรงนี้ เหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้นี่บ้านเรานะครับ หลังนี้จองมา800 บาท ตรงนี้สามารถนั่งแบบชมวิวได้นะครับ ชมวิวดอยภูคาด้านบนนี้เลยฮะ สวยงาม มีราวตากผ้าให้ด้วย มีสนามเด็กเล่นด้วย <laughs> นี่ห้องของเรานะฮะสวยงามมีครบนะครับ ทีวีตู้เย็น มีแจกันดอกไม้นะฮะดอกไม้ปลอม เตียงคู่เป็นเตียงใหญ่เตียงหนึ่งเตียงเดี่ยวเตียงหนึ่งเตียงเล็ก มีไม้แขวนเสื้อแขวนให้หมดเลยนะฮะห้องน้ำ มีน้ำอุ่นไหมมีน้ำอุ่นด้วยสำหรับผมคุ้มนะเว้ย800เนาะ
ใช่
คุ้มมากมีลองกองให้กินด้วยมีกาแฟมีลองกองมีเน็ตให้เล่น
มี Wi-Fi ให้เล่นด้วยแล้วก็มีตู้เย็นน้ำเย็น
ที่สำคัญปลั๊กเยอะ <laughs> บอกเลยว่าปลั๊กเยอะมากนี่ก็ปลั๊ก นู่นก็ปลั๊ก นี่ก็ปลั๊กโอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะเดี๋ยวรอตอนเย็นทุกคนผมจะพาไปเดินตลาดคนเดินของที่นี่นะ
ปัว
ของปัว
เดี๋ยวเราไปไหน
ไปคาเฟ่อะไรนะ
อ๋อ ไปสกาดดีไปขึ้นดอยสกาดนะครับเพราะว่าคุณลุงเขาบอกว่าดอยสกาดตอนเนี้ยสวยช่วงเย็นเนี่ยอ่ะ
ใช่ บรรยากาศดี ถ่ายภาพสวยแล้วก็เป็นแบบเหมือนร้านกาแฟนั่งชิล ชิล เราไปดูกันว่าที่นู่นบรรยากาศจะดีขนาดไหน มันจะดีแค่ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บาย สวยจ้าสวยจ้า
เอ๊ะได้ซื้อก่อน
เออ
ซื้อได้ขอซื้อก่อน
แป๊บนึงนะ ลองถ่ายรูปแป๊บนึง คือแบบทุกคนสวยมากดูดิ ดูดิ สวยจริงอะไรจริง <laughs> มองในกล้องอ่ะ ไม่สวยเท่ากับมาเห็นจริงนะทุกคนแนะนำเลย คือตอนเนี้ย มันใกล้จะเวลาปิดร้านกาแฟแล้วเว้ย แล้วแบบ คือแวะทุกจุดอะแวะทุกมุมอะวิวมันสวยจริงๆอะ รีบก็รีบนะ แต่ว่าคืออดใจไม่ได้อะเห็นวิวแล้วอะ แวะทุกมุม <laughs> ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็มานะ วิวแบบสวยมาก สวยจริงๆ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง เนาะ
ตอนนี้อยู่ที่สกาดคอฟฟี่สกาดโคฟี่ ดูวิวครับตอนเย็นก็สวยไม่แพ้ตอนเช้านะบอกเลย เฮ้ย ทำไมโลกฉันเล็กไปเลยอะ นี่พระอาทิตย์จะตกแล้วเห็นไหม บรรยากาศดีนะอันนี้ครั้งแรกนะครับที่ผมได้ขึ้นมาสกาดคอฟฟี่อ๋อมันจะมีที่พักด้วยนี่ข้างบนเนี่ย เป็นโฮมสเตย์นะครับ
ห้องน้ำโอเพนด้วย
สามารถมาพักได้ห้องน้ำจะ open นะฮะ grand opening เลย นู่น นู่นทุกคนนู่นนู่นนู่นวิวสวยมาก ดูวิวครับดูวิว
ได้
ถ้ามีหมอกนะ
ถ้ามีหมอกนะ
โทรมาถามก่อนได้ค่ะทักในเพจก็ได้
อ่า
ได้ครับ
เรียบร้อยแล้วมากินนมชมวิวแล้วที่ร้าน อึ่งอบโอ่งที่เนี่ยมีที่พักด้วยนะถ้าใครสนใจก็ทักมาในเพจก่อนเลยเพราะว่าห้องเขามีจำนวนจำกัดเนาะ
หัวละ650 บาทเอง
ตกหัวละคนละนะ650 บาทมีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าให้2 มื้อ ก็คุ้มนะ650ถือว่าไม่แพงนะแล้วก็วิวสวยด้วย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปถนนคนเดินปัว ที่วัดปรางใช่ปะเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลย ถึงแล้ว อันนี้เราก็อยู่กันที่ ตลาดถนนคนเดิน ตรงวัดปางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าในตลาดมีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เริ่มหิวแล้วแหละ เฮ้ยทุกคนของกินเยอะมาก ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิ กินอะไรล่ะทีนี้เลือกไม่ถูก หมูทอดหมูทอด คือของกินเยอะเลือกไม่ถูก
เดินดูก่อน
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนสักรอบ สองรอบ <laughs> คนก็เยอะอยู่นะ
ไหน
หอยแครงและมาน่านกินหอยแครง นี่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 ตรงหน้าวัดปรางวัดปรางเห็นไหมนะเห็นไหม
หาหอยแครง
ในตลาดก็มีขันโตกให้นั่งนี่ อันนี้ก็จะเป็นขันโตกที่นั่งแล้วก็จะมีลานดนตรีสดแล้วก็จะมีการแสดงของน้องๆเอาไปให้น้องเป็นทุนการศึกษาของน้องเนาะอย่างน้อยน้องก็มาแสดงให้เราดูละ
งานมีทุกวันไหนนะ
ศุกร์กับเสาร์
อาทิตย์ไม่มี
วันอาทิตย์ไม่มี ไงลุงบอกแล้วว่ามีศุกร์กับเสาร์
มาได้ มาได้นะที่ปัวนะที่ปัว
ที่ปัวตรงวัดปาง
วัดปราง นี่นะครับหลังจากที่กลับมาจากตลาดเนาะตอนแรกเราจะนั่งกินตรงเขาเรียกว่าอะไร
ตรงลานขันโตก
ขันโตก
แต่ว่า
มีเหมือนกันเหมือน
คน เยอะ
คนเต็มคนเต็ม
ใช่คนเต็มซึ่งเราต้องรอคิวแล้วถ้าเกิดรอคิว
ก็นาน
ก็นาน
ใช่
ก็เลยตัดสินใจซื้อมากินที่ หน้าห้องจบ
ใช่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานนะครับแล้วก็ บอกฝันดีทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
คลิปหน้าไปไหน
ไม่บอกดีกว่าต้อง
ไม่บอกเป็น
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน
คือแผนรอบเนี้ยคือแผนไว้คร่าวๆไม่ได้แผนแบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง
อยากไปก็คือไปตามใจตามอารมณ์
ใช่ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เวลา
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายอย่าลืมติดตามพวกเราไว้นะครับกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะฮะ
กิ้งอะไรวะ
แล้วพอแล้วพอแล้วไปไปไปชมตัวอย่างตอนต่อไปครับ